พี่วางไม่ของ อย่างเขามา พอแล้วกูจะพอแล้วกูจะพอแล้ว กูจะพอแล้ว
ใช่ทีแล้ว มันมองแล้ว
เมื่อวานนี้มันมา มันเอาเรือขึ้นมาปุ๊บมันเห็นพี่มัน ขับอย่างนี้เลย ได้ถ่ายวิดีโอไหม
สีก็จะเข้ามาอยู่
ไปรับอยู่ไสหั่น
ฝายน้ำรุน
อยู่ฝายบ่
คร่าวๆประมาณ
ครับ ประมาณ16ถุงอ่ะเฮ้ย160มันไม่ จำนวนถุงได้160ถุง
โอ้สีชมพูคักขนาดเนาะ
เขียวสองไม่ถุงผมเอามา อยู่ข้าง วางเลยวางเลย
อืม
ฝั่งนี้ก็ได้
อยู่ด้านหลัง ผู้ต้องหาเข้าหลบไปก่อนไม่ต้องเข้า ทางนู้นใคร เป็นตัวปัญญา
ได้แล้วส่งไปที่
ก็แบ่งมาอย่างนี้ เป็นลายมือพี่ ทุกจับด้วยหน่อย
ฝั่งนี้ท่าอุเทนขึ้นฝั่งนู้นเป็นบ้านแพง
ไปได้ฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
ขึ้นห้องหอละ
แล้วประมาณ200
ไอเนี่ย200ถูกไหม
ต้นข้าว
ประมาณถุงละ200 เมตรครับ
200
ประมาณ30,000
WY เนาะ อันนี้อายุ15
15
อันนี้แม่
แม่ครับ
แต่เป็นคนนากาท่า
ครับเป็นคนนากาท่าท่าอุเทน
ทางบ้านแพง
ปลานุครับ
อันนี้เอา พฤติกรรมปกติเขาเป็นคนยังไงอ่ะเดียวคนแรก แล้วก็ ถ้าอย่างนั้น เราเพิ่งไปบอกนายว่าผมรู้มานานแล้วไม่ได้นะ แต่ ฝ่ายปกครองเนี่ยต้องช่วยกันคิดโมเดลแก้ปัญหา